ตอนนี้กำลังจะเดินไปผ่านตมนะคะ เขาบอกว่า ค่อนข้างขึ้นชื่อว่า โหดอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะผ่านไปได้ไหม
ต้องบอกก่อนเมื่อกี้ตอนออกมาจากทางไอออกจากเครื่องอะเนาะ
ใช่
เขาจะมี
เขาจะมี
เจ้าหน้าที่ของเขาแหละเนาะมีมาหลายคนเลยเหมือนมาสุ่มดูอะว่า
ใช่ คือค่อนข้างแบบจริงจัง ต้องท่องคาถาอะไรดี ให้ผ่านตมแบบ
เทพสามตา
จะต้องนั่งรถไฟไป ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าตมเลยนะทุกคน
อาคารมันน่าจะอยู่ไกลกัน
ตอนนี้ออกมาจาก immigration แล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าค่อนข้างโหดจริงเขาถามว่ามาคนเดียวหรือเปล่า ก็เลยบอกว่ามากับเพื่อน เออแล้วก็ยื่น plan ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ booking ที่พักโรงแรมแล้วก็ ดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ยที่เราจองไว้อ่ะเออก็คือยื่นให้เขาหมดเลยเขาก็ดูดูดูเขาก็โอเคผ่าน เออก็มีหลายคนที่เขาก็เรียกคุยเยอะเหมือนกันนะเออเราก็โชคดี ผ่านผ่านผ่านตอนนี้ก็เตรียมตัวไปเริ่มทริปแล้วค่ะ